สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้มีแต่ช่างครับบ้านเรา
มีแต่ช่าง
ไอเพชรไอเพชรยังทำนะ
กับขายนี่มันมันไม่โดนมุมมัน
มันยาว อ๋อมันยาวเกินไป
ข้างบนนะ
มาเรียมนะคะ
อันนี้ก็ทำอะไรครับเนี่ย
แมนจ้ามาเรียมอะไรได้แล้วนะจ้า
เฮ็ดเตียงครับ
เฮ็ดเตียง
ครับผม
อ๋อเฮ็ดเตียง <laughs> เฮ็ดเตียงก็เป็นตัวนี้
งานงานรีโนเวทเอ้า
ยังเอ้ยยังนี่
ไล่สด
มา
โอ้ย
เมื่อคืนนี่เด็กว่าเมื่อคืนนี่
เลิกยัง
นอน
โอ้ย
โอ้เพื่อสิโหลดคลิปแล้วเบียร์
พุ่นพุ่นต้องถามดีๆเอาเอานอน
เออคือเห็นนอนตีสองผมวะ
เออ
เออ
ดีนอนตีสอง
โอ้ย คือโหลดโดนไหนคือเน็ตคือเร็วอยู่
อะไร
มันหลายโพด
เอาเครื่องเก่าไงเครื่องเก่าทำคลิป
เพื่อสิเฮ็ดนู่นนี่นั่น
อ่างทานนะคะ
น้องเขากับ
โอเคกับพี่หนูเล็กนะคะไปหาอ่าง
คุมเฮ็ดอยู่หั่นแหละ
อ๋อ
ไว้เลยนะคะไม่ต้องอ่างใหญ่นะคะเอาเอาเอาอ่างเท่านี้นะคะ
ว่าสิลองลองเฮ็ดเบิ่งใส่อันนั้นอันนี้เข้าไป
ที่มีอ่าง
อืม
หั่นนะ
หนูนัว
แล้วพี่เพชรนะ
ค่ะ
ไอเพชรตัดใหม่เป็นอย่างนี้ โอ้ยอาบน้ำมาได้พี่น้อง แต่ว่าจามมาซื้อ สงสัยอากาศ อากาศเย็น อันนี้จักเสียงยังตอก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 นี่ เป็นระยะระยะเนี่ยยามคืน มันเหมือนมีคนมาขอนาย
แม่นก็ลองป้องแป้งป้องแป้งบ่
อืม นี่ขึ้นมาด้านบนกันแล้ว อ๋อมันยาวโพดไหม
มันยาวมันมัน
มัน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 โมหม
มันบ่ห่ม
อ๋อ
มันยาวโพด
ได้มา อืม
เพราะว่าบางหันอัน
เฝ้ามันนะไอ้มันนะ
เพิ่นนอนเฝ้ากันเด้อ
เฝ้าไว้ค่ะเอ้ยย่านแต่น้องมันเสีย
บ่ เบิ่นเฝ้าหยังดอกเพิ่นจอบท่าเตือนตาเหลือง
จอทาเล่น ทาเล่น
ยามใดสิเตือนจะได้เล่น
เออ
เอาละได้แล้วบัดนี้ จอบท่าเล่น นอนเฝ้ากันเนี่ย
เออเหมือนทุกคนดู
ที่เกี้ยงกับจอบเด้อ น้องตีงเกี้ยงกับนั่น
เนี่ย
เร่งนะ
เออสายตามันนะ นอนจอมันอยู่คนนะ อยากเล่นแต่น้องไปรับไปที่นี่ โซนมนา โอ้ นะฮะ เฮ้ย เขาละนอนพอประจักเล่น อันนี้วัดนอนนะที่นี่
นอนนั้น เล่นจนเหงาแล้ว
โอ้ ดมก้นเขาเจ้าอยู่คนนะ เฮ้ยเอานอนน้ำกัน อันนี้ก็รับปีดีเนี่ยอืออือ อืออืออือ เอาเอาเอา ลูก ลูกไอ้เพชร
ลูกสาวลูกชาย
เอาเอาไปถอดปลั๊กตัวออกมัน
ถอดชุดถอดชุด
เออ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 เห็น
ปึ๊บ สุริยาฟ้าแวบๆตั้ง
เห็นไหม ไฟไม่ไปตามเสียง
ตามเสียง เดี๋ยวยังร่วงไปถอดแต่นั้น
อืม โอ้มันงามโพดกันเลยอันนั้น
มันยาวมันยาวมันบ่ห่ม
มันโมโหมเนาะ
เพราะว่ามุมนี้มัน
ไอ้ระวังเสียบนี่เนี่ย เห็นปะ ออกกาละ
นั่นพอดีเลยเห็นปะ
เออ
เป๊ะเลย
ล่มตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
แม่นจังมากับที่หุ่มเบิดเลยนี่
อืม เออมันความไม่
เพราะว่ามุมมุมมันสูงผลบ่ถือมันบ่เข้ามุม
อืม นี่ กางเรียบร้อยแล้ว ห่มเลยวันนี้
มุมละบาด
นั่งจิบเออมันก็บังมันก็เห็นภูเขาด้วยล่ะไปบังวิวล่ะ
บ่บ่ได้บังวิวเด้อ
เออเห็นวิวปกติ
อืม
เออ เป็นวิว
มันจะได้เย็นนะ
อืม
เพราะว่าเด็กน้อยอยู่นี่สอง สองคนนะ
<laughs> โอ้เจ็บแบบนะ อยากเล่นเด้อยากเล่นเด้มานะ สายตามานะเป่าเขาเจ้าโอ้ย
อันนี้มัดไว้เหมือนเดิมนะพี่ฮาร์ดเนาะ
โอ้ทุกคนดู
นั่น
โอ้โอ้
จอบด้วยนะ
แม่มึงตาอยู่แม่มันจะมื่นตาเนาะนะ
จอบจอบจอบเนี่ยไหนสิเตือนเนาะ
น้องบัดบ่ฮู้อีโนอีนี่น้องก็ได้นอนอย่างเดียว
รับมีจริงๆอะ
มากี้มาเล่นไหมเนาะแล้วกี้มา กี้กี้ กี้
ฮะ
มาเลยกี้มา อืมมาเฝ้ากัน อืมโอ้ยเอา เฝ้ากันคักเนาะอืม สิหยอกน้องหลายให้น้องนอนหน่อยเด้อกี้เด้อ
เอาขึ้นกันบ่
นอนนำกันนี่แหละเออเอา หากันแพงกันอยู่ร่วมกัน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านสวัสดีครับ